สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคารทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดวันอังคารค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพ มาดูกันเป็นแนวทางค่ะนะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะรับมือกับเดือนกันยายนนะคะ สถานการณ์ต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ที่บอกว่าดูเป็นแนวทาง เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวม อ่านไพ่ในภาพรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นนะประเด็นต่างๆ นานาก็จะเป็นในภาพรวมนะคะ โอเคค่ะ แม่หมอใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะออราเคิลใช้โชคดีมีสุขนะคะ การงานกับการเงินค่ะ เปิดไพ่รอบเดียวนะคะ ในส่วนการงานการเงินนะคะ มันก็เชื่อมโยงกันเนาะ นะภาพรวมนะคะสำหรับไพ่โชคดีมีสุขนะคะ Grand Opening นะถือว่านะเหมาะสำหรับการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะเปิดกิจการใหม่นะคะนะเป็นความสำเร็จนะคะผลงานเป็นที่นะได้รับการยอมรับนะคะคน ช่วยสนับสนุนนะคะก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ จริงไพ่ดีทุกใบเลยนะคะการงานกับการเงิน แต่หลายๆท่านก็อาจจะมีแบบว่ามีเรื่องที่จะต้อง ลงทุนนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีแบบว่าลงทุนอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะนะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการ เพื่อที่จะทำให้การงานของคุณเติบโตมากขึ้นนะคะมันก็จะเชื่อมโยงกันอยู่ ดวงการเงินกับดวงการงานแข็งเลยทีเดียวค่ะ ปัญหาอะไรก็ทำให้คุณหวั่นไหวหรือทำอันตรายกับคุณได้ <laughs> ไม่ค่อยได้นะคะไม่ได้เอาใช้คำว่าไม่ได้เลยก็แล้วกันนะคะรวมถึงว่ามันก็จะมีทางเลือกใหม่ๆนะทางเลือกอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะในเดือนกันยายน ทาโร่นะก็ออกมาดีค่ะนะบ่งบอกถึงเดือนกันยายนการงานการเงินของคุณเนี่ยนะไปได้เรื่อยๆนะคะนะมีข่าวดีเข้ามานะเป็น มีความสบายอกสบายใจนะคะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นไม่ได้เหน็ดเหนื่อยมากจนเกินไปนะคะในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อ๋อ โอเคทาโร่ก็ออกมาดีนะคะครึ่งเดือนแรก มาลุ้นครึ่งเดือนหลังกันค่ะ เอาละมีแค่ช่วงสัปดาห์ที่3นะคะมีแค่ช่วงสัปดาห์ที่3ที่คุณจะต้องอาจจะรับมือกับสถานการณ์การงานและการเงินที่ทำให้เครียดที่ทำให้กดดันนะคะนะถ้าพูดในเรื่องของการงานค่ะ การงานเนี่ยกันยายนนะคะเหมาะสำหรับเปิดกิจการใหม่สมัครงานใหม่นะคะหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะถ้าคุณทำงานประจำนะคะในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้านะคะผลงานเป็นที่ยอมรับเป็นที่จับจ้องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้เป็นตัวนำได้เป็นตัวเด่นในเรื่องของการงานนะคะ มีสิ่งดีๆข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคุณจะรู้สึกว่าอาจจะมีความ มีเป้าหมายใหม่ๆนะในเรื่องของการงานเนาะนะมีสิ่งใหม่ๆที่คิดว่าอยากจะทำนะเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่างานจะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะนะช่วง2สัปดาห์แรกคือช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่หนึ่งถ้าคุณทำงานประจำนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนนะคะโอกาสที่จะก้าวหน้านะจากความขยันขันแข็งนะแต่ว่ามันมีไพ่ของความขยันเข้ามาด้วยนะคะคุณเองคุณอาจจะต้องนะใช้ความพยายามมากหน่อยนะพยายามอดทนนะคะทำงานในหน้าที่ของตัวเองนะทำงานร่วมกับคนอื่นก็ดีนะคะไม่ได้มีศัตรูในที่ทำงานเลยนะมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างจากภายนอกปัจจัยจากภายนอกซึ่งอาจจะส่งผลกับการงานของคุณหรือส่งผลกับธุรกิจแต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะที่แม่หมอใช้คำว่าดวงแข็งนะปัญหาอะไรต่างๆเศรษฐกิจจะแย่เศรษฐกิจจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะไม่กระทบกับคุณเลยเพราะความแกร่งนะความเป็นคนที่มีความอดทนขยันและมีความสามารถนะคะรวมถึงมีคนคุ้มครองนะคะนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคาดหวังอะไรเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรก คือเด่นน่ะไม่ว่าทำงานอะไรเด่นหมดเลยนะ แล้วช่วงครึ่งเดือนหลังอย่างที่บอกว่าสัปดาห์ที่3นะคะเป็นสัปดาห์เดียวที่ รู้สึกว่าจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องบอกว่าคุณคิดไปเองเพราะความอ่อนไหวอาจจะเพราะความเหนื่อยหรืออาจจะเพราะว่าบางทีมันก็มีปัญหานู่นนี่นั่นมาทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ทำไปมันจะโอเคหรือเปล่านะคะคือบางทีมันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเก่งไงเราก็เลยจัดการได้รวมถึงแรงสนับสนุนนะคะจากคนใกล้ชิดนะจากครอบครัวจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะยังไงก็ตามแต่นะคะสิ่งที่คุณทำมีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วงนะคะนะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายนะคะเรียกได้ว่าจริงๆไม่มีปัญหานะผู้ใหญ่ยังคงช่วยเหลือรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาของโชคดีมีสุขต้องบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอยช่วยเหลือนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมันผ่านไปได้นะคะนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจหรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะนะการเสริมดวงเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าจะไปเสริมดวงในลักษณะของการทำบุญนะคะทำบุญแบบไหนก็ได้นะคะทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตนะอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้แก่คนอื่นนะคะมันจะเป็นการแสดงเขาเรียกว่าการมีจิตเมตตานะคะกรุณาคิดถึงคนอื่นเราก็จะเรียกได้ว่าหรือบางทีถ้ามีคนทำไม่ดีต่อเราเราก็โอเคนะอโหสิกรรมให้เข้าไปนะคะนี่คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เสริมดวงการงานเรานะให้ที่มันติดขัดที่มันมีปัญหาที่ทำให้ไม่สบายใจเนี่ยมันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะแต่ยังไงไพ่มันออกมาดีอยู่แล้วนะคะแค่บางทีจิตใจเรารู้สึกว่าเราคิดมากไปเองด้วยแหละนะคะนะสัปดาห์สุดท้ายดีนะคะถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแนะนำช่องทางในเรื่องของการที่จะ ทำให้งานมันเติบโตก้าวหน้านะคุณจะมีทางเลือกเข้ามาหลายทางนะคะหรือว่านะมีปัญหาอะไรก็จะมีทางเลือกใหม่ๆในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคุณสามารถที่จะแก้เลือกเส้นทาง A ในการเคลียร์ปัญหานี้นะคะทาง A ไปไม่ได้ลองเลือกเส้นทาง B ซินะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะซึ่งสิ่งนั้นทางเลือกนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแนะนำหรือว่ามอบหมายโอกาสนั้นให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นขอให้มั่นอกมั่นใจในตัวเองมันอาจจะมีปัญหาบ้างอะค่ะนะแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่ที่จะเสนอทางเลือกให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าทุกอย่างดีเนาะในเรื่องการงาน การเงินค่ะมีไพ่เงินที่ดีมากๆขึ้นมานะคะมันมี8เหรียญมันมีราชาเหรียญนะคะนะในส่วนของ Oracle กับไพ่ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะนะใครที่ทำกิจการใหม่เปิดกิจการใหม่อะไรพวกนี้แล้วหรือว่าสมัครงานใหม่นะคะงานมันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆแล้วเงินมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะขอให้คุณขยันเนาะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะนะ รายรับที่จะเข้ามามันจะเข้ามาสัมพันธ์กับเรื่องของความขยันสัมพันธ์กับเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ นะปัญหาต่างๆนานาในเรื่องของการเงินไม่ได้ส่งผลกระทบกับคุณนะคะเศรษฐกิจแย่ต้องจ่ายมากขึ้นคุณก็เงินคุณก็ได้มากขึ้น นะคือเรียกได้ว่ามันสมดุลกันมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้นะคะหลายๆท่านอาจจะนะมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเยอะหน่อยนะคะบางท่านจ่ายในเรื่องลักษณะเหมือนกับการลงทุนเพิ่มในกิจการแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลยนะคะนะมีใช้จ่ายนะดูแลตัวเองดูแล คนใต้บังคับบัญชานะคะคือทุกอย่างมันดีหมดเลยเนาะ เงินมันอาจจะไม่ได้เด่นมากนะคะคือเรายังต้องขยันนะคะอะไรที่มาฟุกแบบฟลุกอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีเนาะมันมีแต่ต้องขยันนั้นจึงจะได้เงินนะคะแต่ว่าในเมื่อขยันแล้วได้เงินก็ดีกว่าบางคนก็มีนะคะบางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ว่านะผลตอบแทนมันน้อยมันไม่เพียงพอนะแต่สำหรับคุณเกิดวันอังคารนี่สบายเลยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะถือว่านะการเงินก็ถือ มีจับจ่ายใช้สอยคล่องแต่นะตัวคุณเองคุณค่อนข้างกังวลใจขอใช้คำว่ากังวลมากเกินไปคิดมากเกินไปนะคะคงจะต้อง แนะนำนะในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงอย่างที่บอกไปในส่วนของการงานนะคะนะ ทำบุญแบบไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการนะคะแล้วก็มันก็จะเป็นภาพของการกรวดน้ำนะคะนะเป็นการอุทิศบุญนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับไปแล้วหรือแม้กระทั่ง ที่ไม่ล่วงลับนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเองเนี่ย เราถือว่า แม่หมอจะใช้คำว่าอย่างนั้นคุณก็คงเข้าใจเนาะนะพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> ในเรื่องของการงานนะคะอุทิศบุญให้คนอื่นนะหรือเราจะใช้คำว่าอุทิศส่วนกุศลนะคะนะให้ คนอื่นๆเนี่ยใครก็ได้นะคะมันก็จะส่งผลนะคะในเรื่องทำให้เราสบายใจหนึ่งละในเรื่องของการเงินแล้วก็มันจะทำให้การเงินที่เคยติดขัดๆนะคะมันก็จะคลี่คลายนะคะแล้วก็จะมีทางออกนะคะเพราะว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะทางออกในการ ที่คุณจะจัดการปัญหาการเงินนี่ จะดีนะคะจะมีทางออกมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำด้วยนะคะหรือว่านะทางเลือกในการที่จะหาเงินให้เข้ามาหลายๆทางนะคะช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็จะได้เงินได้ทองนะคะมันมีราชาเหรียญขึ้นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะความสามารถในการหาเงินความสามารถในเรื่องของการเจรจาหรือว่าความ น่าเชื่อถือของคุณนะคะนะคนที่จะไปติดต่อสถาบันการเงินอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยนะคะบางคนก็นะจะเปิดกิจการใหม่นะคะก็จะไปยื่นกู้หน่อยเนี่ยนะสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสที่จะมีข่าวดีด้วยนะคะแต่ว่าคุณเองคุณอาจจะต้องนะมีคนคอยช่วยประสานด้วยนะคะเรียกได้ว่า วิ่งกันหลายๆทางนะคะใช้เช่นว่ามีทางเลือกหลายๆทางในการที่จะทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องการและมีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะถือว่าดีค่ะงานและเงินเนาะ ไม่ดีตรงกังวลไปเองนี่แหละ โอเคค่ะต่อไปมาดูเรื่องของความรักนะคะ คนโสดแล้วก็คนมีแฟนมีคู่นะคะ ขอเปิดให้ครบนะคะเดี๋ยวก็จะพูดในเรื่องคนโสดก่อน จะว่าไปอ่ะคนโสดนะคะคนโสดวันอังคารค่ะ ก็ไม่ได้ว่างเปล่าจนเกินไปนะคะนะมีแบบว่ามีเรื่องให้เขาเรียกว่าอะไรให้หัวใจเต้นแรงอยู่นะแต่ว่ามีแนวโน้มว่านะจะมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนนะคะเข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วมีแรงดึงดูดกันสูงมากเลยนะคะคุณจะรู้สึกว่า อยากจะคุยกับเขานะคะอยากคุยอยากเจอนะมันแรงดึงดูดสูงแต่ว่ามันเป็นแรงดึงดูดในลักษณะแบบ ทางกายนะคะมันไม่ใช่ความรู้สึกทางใจแบบอุ้ยสดชื่นมีความสุขว่าอยากคุยอยากมันไม่ขนาดนั้นแต่มันจะเป็นลักษณะเหมือนอยากเจออะไรแบบนี้นะคะหรือมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้นะคะนะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะนะคนที่ชอบเที่ยวเนี่ยมีโอกาสเจอจากเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวไปปาร์ตี้นะคะนะอะไรแบบประมาณเนี้ยเนาะ ดูด้วยหน้าไพ่นะคะคุณก็น่าจะ พอนึกภาพออกนะคะแต่ถามว่าแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขหรือเปล่านะคะทาโร่ที่ขึ้นมาประกบเนี่ยบอกว่าทำให้เราเครียดมากกว่านะคะทำให้เครียดทำให้ไม่สบายใจและมีแนวโน้มว่าจะสร้างปัญหาให้ชีวิตเรามากกว่าเพราะฉะนั้นคนที่ชอบเที่ยวเนี่ยต้องระวังนะคะคนที่จะเข้ามาเพราะว่าเราโสดไงนะเข้ามาแต่ว่าทำให้เราเดือดร้อนมากกว่านะคะทำให้เราทั้งเดือดร้อนใจนะเดือดร้อนกายเดือดร้อนสถานการณ์ในชีวิตเรามันไม่ได้มีความสุขอะค่ะแล้วไพ่ขยายมันก็ไม่ถึงกับดีมากนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดเนาะนะโอกาสที่จะมีคนเข้ามาก็มีนะคะมีคนเข้ามาก็มีแต่ว่าก็จะเจอแบบเจ้าชู้นะเจอคนที่บางทีมีแฟนแล้วมาจีบเรานะเจอคนที่นะมาแล้วก็ตั้งใจที่จะมาเอาเปรียบเราประมาณนี้นะคะไม่จริงใจนะจะเจอในลักษณะนั้นซึ่งมันพัฒนาไม่ได้นะคะมันพัฒนาไม่ได้นะแล้วคนโสดหลายๆท่านนะคะก็นะงานก็เยอะมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันคงไปต่อไม่ไหวคงจะต้องอยู่กับการทำงานอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองไปก่อนนะคะนะเรียกว่าถ้ามีคุยอยู่อ่ะโดยที่ยังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะมีปัญหาก่อนนะคะมีปัญหาก่อนมีปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจนะอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งสำหรับบางท่านทะเลาะทั้งที่ยังไม่ได้เป็นแฟนนี่แหละนะคะคือมันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันก่อนนะคะ ก็ ยังไม่มีอะไรเนาะ คือบางทีมันปัญหาเรื่องอื่นมันก็ยังมีเข้ามาให้เราต้องจัดการนะคะมันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าไม่สามารถพัฒนาได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่หมอมองว่าบางทีอาจจะเป็นมีคนที่แบบว่ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วแต่งงานแล้วอะไรพวกเนี้ยมาจีบมาคุยนะเราก็บางทีเราอาจจะตอนแรกเรายังไม่รู้นะอาจจะมีการแบบว่าเผลอเลอหวั่นไหวบ้างนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงจะไปต่อไม่ได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะนะดวงยังดึงดูดแต่คนเจ้าชู้นะคนที่แบบว่าบางทีคุยกับเราเล่นๆนะคะนะคุยกับเราเล่นๆนะบางทีก็เจอคนมีเสน่ห์ก็มีนะคะหรือบางท่านก็อาจจะเจอคนที่แบบ ไม่ใช่สเปคนะคะนะเราก็ไม่อยากคุยด้วยหรือบางทีถ้าคุณอยากคุยกับใครนั่นหมายความว่าบางทีคุณจะเจอสถานการณ์ที่เราพยายามจะคุยกับเขาพยายามจะจีบเพราะว่าเราชอบนะคะแต่ว่าเขาไม่ชอบเรานะคะรู้สึกว่าเราไม่ใช่สเปคของเขาเนาะก็ ยังไง อย่าไปคาดหวังเรื่องความรักเลยเนาะนะช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะมันไม่เด่นในเรื่องของความรักเลยอะค่ะรักใครชอบใครก็มีโอกาสที่นะเขาจะไม่ชอบเรานะแถมบางทีเวลาไปพยายามที่จะไปพูดไปคุยกับเขาเขาจะเบื่อเบื่อแล้วก็ออกแนวแบบว่าเดี๋ยวเราจะรู้สึกเสียใจมากกว่านะคะเอาเป็นว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องความรักเลยนะคะจะมีใครมาพูดมาคุยก็ช่างไม่ต้องไปสนใจเนาะนะหลายๆท่านอาจจะเหมือนกับคุยมาแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าบางทีพอคุยช่วงต้นเดือนไปนะคะนะพอช่วงปลายเดือนก็ได้ถอยๆกันแล้วอะค่ะนะมันก็ไม่พอไม่เด่นก็คือไม่เด่นนะเนาะนะทีนี้ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยต้องระวังเลยนะคะนะมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงกันนะคะในเรื่องของนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายชายหรือเปล่านะคะนะที่แบบว่าบางทีอาจจะติดเพื่อนติดเที่ยวนะบางทีเพื่อนชวนไปเที่ยวหรือบางทีไปเที่ยวเองนั่นแหละนะแล้วอาจจะมีเรื่องที่เรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงแล้วก็มีทะเลาะกันนะคะหรือบางทีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาใกล้ชิดแฟนเรานะคะแล้วก็ส่งผลให้เกิดปัญหานะคะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระวัง นะหรือบางท่านก็อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวก็ได้ที่ทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องของการที่นะบางทีแฟนก็นะชอบปาร์ตี้นะคะนะแฟน กินดื่มหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบอะค่ะ สิ่งที่คุณไม่ชอบแล้วมันไม่ใช่ การใช้ชีวิตของคุณแต่ว่าแฟนคุณเขาไปทำนะคะก็อาจจะทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ หรือเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงเรื่องของการทำอะไรลับหลังกันเรื่องของการมีเรื่องปิดบังนะคะแล้วปัญหาจะเคลียร์ได้ไหมนะคะภายในช่วงครึ่งเดือนแรกนะถ้ามีเรื่องกระทบกระทั่งกันน่าจะยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้นะคะน่าจะยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ก็ยังคงต้องอึดอัดแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้ก่อนนะคะอยู่กันไปแบบนี้ก่อน จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะต้องอดทนนะคะนะต้องอดทนเพราะว่าตัวคุณแล้วก็แฟนคุณเนี่ยยังเป็นดวงที่เขาเรียกอะไรต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบแล้วคุณว่าทะเลาะกันอ่ะแม่หมอทะเลาะแรงเลยนะแล้วก็อยากที่จะเลิกนะจะได้เลิกไหมยังไม่ได้เลิกหรอกนะคะนะยังไงก็ต้องอยู่กันไปช่วยเหลือกันไปแบบนี้เนาะนะมันเหมือนกับว่าเป็นผู้ร่วมชะตากรรมนะคะนะอาจจะ ถ้าจะใช้คำว่าคู่เวรคู่กรรมมันก็กระไรอยู่นะเนาะมันดูหนักหนาเกินไปนะคะยังคงต้องแบบว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาในชีวิตนะคะนะสู้กันต่อไปนะคะคือบางทีภาระที่มีร่วมกันนะมันก็เยอะนะภาระในการดูแลบางท่านก็แต่งงานแล้วมีลูกนะคะนะดูแลครอบครัวนู่นนี่นั่นมันเป็นอะไรที่ก็ยังต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะต้องอดทนนะคะต้องอดทนค่ะ ส่วนครึ่งเดือนหลังนะคะครึ่งเดือนหลังก็เกิดอาการเหม็นเบื่อกันนะเรื่องของความหวาดระแวงนะคะก็ยังมีอยู่บ้างนะแต่ว่าแม่หมอมองว่าใครบางคนต้องการความตื่นเต้นต้องการความหวือหวาต้องการความมีชีวิตชีวานะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนจะไม่ตอบโจทย์นะคือพูดอะไรก็ไม่เข้า ไม่ถูกใจอะค่ะนะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องพยายามนะคนเกิดวันอังคารนะคะหนึ่งพยายามอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนทั้ง รูปแบบนะคะนะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือแม้กระทั่งการทำตัวนะคะการใช้ชีวิตอะไรพวกนี้นะแฟนชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะไม่ใช่ทำแบบที่เราชอบนะคะทำแบบที่แฟนชอบหรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้แฟนเรารู้สึกว่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วก็ไม่เบื่อจนเกินไปมันเกิดอาการแบบเบื่อจนแบบว่าไม่อยากที่จะคุยกันนะคะนะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะนะยิ่งช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยบางทีอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่จะต้องแบบว่าแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วยนะคะ ความรักหรือการที่แบบว่ายังอยากอยู่ด้วยกันมันก็อยากอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่บางทีมันก็จะมีความน่าเบื่อหรือบางทีมันมีปัญหาบางอย่างที่แฟนคุณเขาก็ไม่ทิ้งคุณหรอกนะคะคือมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละต้องต่อสู้ไปด้วยกันคือไพ่ของคุณมันจะออกมาในลักษณะที่ว่าต่อให้มีปัญหาอะไรก็ยังต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาในชีวิตกันไปนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีช่วงแบบว่าเบื่อนายไม่คุณเบื่อแฟนก็แฟนเบื่อคุณนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ทำให้มันแบบว่ามีเซอร์ไพรส์มีตื่นเต้นมีสร้างบรรยากาศหน่อยนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะนะยังไงลองหาข้อมูลดูหรือว่าอาจจะนะลองดูว่าเอ๊ะนะคนอื่นๆนะคะคนอื่นๆนะเวลาที่ครอบครัวเขามีปัญหานะคะเวลาที่ครอบครัวเขาน่าเบื่อเนี่ยเขาจะทำยังไงเพื่อให้แฟนแบบว่า กลับมาสนใจหรือกลับมาดีกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะนะอาจจะต้องลองปรึกษาใครบางคนนะคะคนใกล้ชิดหรือว่านะไปฟังคำแนะนำจากคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือพวกโค้ชต่างๆที่ดูแลในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คอยให้คำแนะนำนะคะลองดูนะลองหาข้อมูลดูค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอังคารค่ะนะไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะนะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะนะเราทำงานเยอะไปไหมนะคุณก็ค่อนข้างที่จะคล่ำเคร่งกับเรื่องของการงานอาจจะมีลักษณะเหมือนกับ อาการแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดคอนะคะปวดข้อปวดบ่าปวดไหล่นะต้องหาเวลาออกกำลังกายนะคะต้องหาเวลาออกกำลังกายค่ะ ท่านที่เจ็บป่วยนะคะท่านที่เจ็บป่วยนะอาจจะ มีเคล็ดอยู่เหมือนกันนะคะมีเคล็ดอยู่เหมือนกันในลักษณะที่ว่าอยากที่จะให้แบบว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะหนึ่ง ถ้าสายบุญนะคะถ้าสายบุญนี่คือต้องคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้มีพระคุณบุพการีนะคะนะเขาเรียกว่ามีพิธีล้างเท้าบุพการีค่ะนะดอกไม้ธูปเทียนนะคะนะคุณให้คุณพ่อคุณแม่นะหรือผู้มีพระคุณของเรานะคะให้แบบว่าอโหสิกรรมให้นะคะหรือว่าให้พรเนาะนะทำพิธีล้างเท้านะคะของคุณพ่อคุณแม่ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ใช่สายนี้นะคะนะจะ ทำอย่างไรดีล่ะนะในเรื่องของสุขภาพนะในเมื่อเจ็บป่วยแล้วนะคะนะต้องดูนะคะต้องดูสังเกตการนะคะจากคนที่นะเขาเคยป่วยด้วยโรคเดียวกับเรานะคะเขาทำอย่างไรเขาดูแลอย่างไรรักษาอย่างไรนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่สังเกตการแล้วก็ดูจากตรงนั้นและนำมาปฏิบัตินะแล้วก็จะช่วยให้เราแบบว่า แข็งแรงขึ้นแล้วก็หายดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าดูจากคนที่นะมีประสบการณ์เรื่องนั้นมาก่อนเรื่องสุขภาพนี้มาก่อนนะคะ เอาละนะดวงประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วก็นะทุกอย่างราบรื่นนะคะโอกาสหน้าค่ะมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ